ไทยทึ่ง
เห็นแล้วมันน่ากินไปซะทุกร้านครับมาที่ตลาดนีออนนี่ตลาดนัดยามค่ำคืนแห่งใหม่ใจกลางกรุงเทพครับภายในตลาดนี่ก็ตกแต่งไปด้วยสีสันสดใสของแสงนีออนเพื่อเอาใจวัยรุ่นที่ชอบถ่ายรูปครับจนกลายเป็นที่มาของชื่อตลาดซึ่งตลาดแห่งนี้นับเป็นตลาดกลางคืนที่ใหญ่ที่สุดในย่านประตูน้ำครับเต็มไปด้วยร้านค้าแฟชั่นสินค้าไลฟ์สไตล์นะครับแต่ที่เด็ดที่สุดต้องยกให้ร้านอาหารสไตล์สตรีทฟู้ดครับมีให้เลือกแทบจะทุกตอกซอกซอยมาแห่กินกันเพลินๆนอกจากอร่อยแล้วแต่ละร้านยังมีจุดขายที่แตกต่างกันครับทีมงานเราเดินทั้งสอบถามทั้งแอบส่องดูก็ได้ห้าอันดับร้านสตรีทฟู้ดของตลาดนี้มาให้น้ำลายสอกันละครับวันนี้ ควันออกจากปากกันชุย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 เลยทีเดียวครับที่เห็นนี่ไม่ได้เล่นมายากลครับแต่เป็นเพราะทานขนมไอเดียเก๋จากร้าน Smoke Monster ครับที่นำลิควิดไนโตรเจนนะครับหรือไนโตรเจนเหลวครับที่มีอุณหภูมิเย็นจัดติดลบต่ำกว่า สองร้อย องศามาคลุกเคล้ากับขนมข้าวโพดอบกรอบตกแต่งด้วยท็อปปิ้งที่หลากหลายกลายเป็นขนมถ้วยใหญ่สีสันสดใสดึงดูดใจลูกค้าครับและก็อีกตรงที่ทานแล้วนี่มีพ่นควันได้ครับกินก็อร่อยแถมถ่ายรูปก็สวยครับทำให้ขนมชนิดนี้ได้รับฉายาว่าเป็นขนมเซลฟี่นั่นเองครับ
อันตรายไหมอ่ะ
น้ำจริงๆ ถ้าเราสัมผัสโดยตรงอันตรายครับ แต่ว่าถ้าเรามาผสมกับขนมเนี่ย มันจะช่วยลดทอนลงนะครับทานขนมได้
ครับ
แต่เราไม่สามารถทานน้ำมันได้ครับ มันก็จะเกิดความเย็นเหมือนเหมือนขนมที่มันมีน้ำแข็งเกาะเป็นเกล็ดน้ำแข็งนะครับ
อ๋อ เย็นมาก
เย็นมาก
มันจะมีควันอยู่นานขนาดไหนครับ
ต่อด้วยหนึ่งประมาณสิบนาทีครับ ไม่เกินนี้ จริงๆแล้วเนี่ยมันมันเป็นของต่างประเทศที่เกาหลี แต่ว่าเรานำมาดัดแปลง
อ่า
นะครับ
ขนมน่าสนุกขนาดนี้ครับแม่อย่ามัวแต่ถ่ายรูปกันจนเพลินครับจนลืมทานขนมนะครับควันมันจะหมดซะก่อนครับมาลองสนุกสนานกันได้กับขนมที่ร้าน Smoke Monster กันได้ทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์ครับตั้งแต่หนึ่งทุ่มถึงเที่ยงคืนที่ตลาดนีออนกันนะครับหยาดเยิ้มหยดย้อยยืดยาวน่ากินสุดๆเลยครับสตรีทฟู้ดระดับสี่ที่ตลาดนีออนครับกับร้าน Friend Cheese นะครับนี่ครับที่เกิดจากความชื่นชอบหลงไหลในรสชาติของชีสครับซึ่งเจ้าของน้องเบนซ์ครับสาวสวยเจ้าของร้านจากความชอบกลายเป็นสร้างรายได้เปิดร้านขายเฟรนช์ฟรายนะครับแหนกรอบนอกนุ่มในมีให้เลือกหกรสชาติทั้งรสชีส sour cream ครับ Hot and Spicy พิซซ่าปาปริก้าครับหรือบาร์บีคิวครับแหมที่เด็ดที่สุดตรงนี้นี่ครับรสชาติชีสแบบไม่มีห่วงครับเรียกว่าชีสเยิ้มตอนซื้อยังไงตอนกินหมดก็ยังเยิ้มอยู่อย่างนั้นครับแหมดูสิครับมันน่าโดนซะจริงๆเลยครับ
ส่วนมากลูกค้าชายซื้อเยอะกว่าผู้หญิงถูกปะเพราะว่าแม่ค้าสวยกันปะ
ก็
มีส่วนไหม
น้องเป็นคนชอบทานชีสอะค่ะ ตอนแรกก็แบบไปกินแล้วก็แบบทอดตามแมคโดนัลล์ค่ะแล้วก็จะมีแบบตามร้านที่เขาไปออกบูธที่มหาลัยแล้วน้องก็ไปซื้อมาแล้วก็แบบอยากมาทำแล้วก็ไปคุยกับแม่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เป็นตัวเชดดาร์ค่ะ
เชด้าเชด้าชีส
ใช่ เป็นซอสของเราปรุงกันเอง
ปรุงกันเอง
ใช่ เฟรนช์ฟรายก็ต้องร้อนค่ะชีสก็ต้องร้อนแล้วมากินด้วยกัน
ใครที่รักชีสชอบชีสครับต้องมาลองนะครับเปิดทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์ครับห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืนครับ เรายังคงอยู่ต่อกับความน่าทานของชีสกับร้านเด็ดอันดับสามครับนี่ครับ Meat and Cheese นะครับร้านสเต็กสไตล์สเต็ก to go นะครับเมนูสเต็กหมูพอดีคำครับคัดสรรวัตถุดิบอย่างดีเลือกใช้หมูสันนอกครับส่วนกลางลำตัวเท่านั้นนะครับนำมาหมักข้ามคืนด้วยนมสดแล้วนำมาย่างให้สุกกำลังดีครับในระดับ medium well done นะครับทำให้ได้สเต็กที่เนื้อด้านนอกนี่สุกนะครับแต่ด้านในยังคงฉ่ำราดด้วยซอสสูตรพิเศษของร้านนะครับและที่เด็ดคือก็ต้องท็อปปิ้งนะครับเชดดาร์ชีสนะครับชนิดแผ่นครับละลายเคลือบเนื้อสเต็กโอ้โหแค่เห็นนี่ก็น้ำลายหกแล้วล่ะครับ ลองความหอมของ Meat and Cheese นะครับได้ตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืนทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์ครับ โอ้โหนี่กระโดดลงไปในกระทะได้ไหมเนี่ยครับแม่อะไรมันจะน่าทานขนาดนี้ครับกับร้านเด็ดอันดับสองไก่จ๊วบครับไก่ทอดไม่มีกระดูกครับเรียกว่าหยิบเข้าปากปุ๊บจ๊วบหายลงท้องทันทีครับด้วยรสชาติแสนอร่อยจากเนื้อไก่ส่วนสันในล้วนๆครับด้วยเทคนิคใช้ไฟแรงๆในการทอดครับเพื่อไก่จะได้ไม่อมน้ำมันนั่นเองแล้วก็กรอบนอกแต่ข้างในนี่เนื้อยังนุ่มอยู่ครับชิ้นละแค่สิบบาทครับแถมยังมีโปรซื้อห้าแถมหนึ่งอีกอื้อหือทำให้ไก่จ๊วบถูกใจหลายต่อหลายคนนะครับเป็นร้านที่ขายหมดไวที่สุดร้านหนึ่งในตลาดนีออนครับ
ไก่ทอดที่นี่ต้องไก่จ๊วบครับ
อ่า
ให้คนพูดแล้วฟังแล้วมันติดหูเฉยๆครับ
ติดหู
ใช่ครับ
จำง่าย
จำง่ายครับ
สูตรเด็ดเคล็ดลับของร้านพี่เลย
ก็อยู่ที่ไก่เราหมักครับ
อ่า
ข้ามคืน
หมักข้ามคืนอ่าสองคือสูตรเด็ด
ครับ ผงเราปรุงเองครับ
มีอะไรบ้างครับ
Hot and spicy บาร์บีคิวและชีสครับ
อ่า
มีลาบ
ครับ
หรือจะวิงแซบก็ได้ครับ
อืม
แล้วก็มีต้มยำ
อืม
chili bomb ครับ ถ้าใครมาที่ตลาดนีออนนะครับ เจอเราได้ที่ล็อกคิวสิบเจ็ดครับ ตอนนี้เราห้าแถมหนึ่งโปรนี้เป็นโปรตลอดชีวิตครับ
ต่อชีวิตเลย
ครับ
ถ้าได้ทานไก่จ๊วบร้านนี้แล้ว <laughs> จะรู้เลยครับความอร่อยแตกต่างจากที่เคยทานมาจริงๆครับต้องมาพิสูจน์กันนะครับนี่ครับที่ตลาดนีออนเปิดทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์ห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่มครับแต่ถ้าจะให้ดีมาแต่หัวค่ำดีที่สุดครับเพราะหมดไวจริงๆครับ และร้านเด็ดในตลาดนีออนที่ทั้งขาจรขาประจำยกให้เป็นอันดับหนึ่งก็คือร้านนี้เลยคำหวานร้านที่เต็มไปด้วยเมนูแสนหวานสมชื่อไม่ว่าจะขนมปังปิ้งไอศครีมโฮมเมดครับสูตรเมนูสารพัด toast นะครับและสามเมนูที่ขายดีที่สุดก็นี่นะครับช็อกโกแลตลาวาครับเสิร์ฟพร้อมไอศครีมวิปครีมครับแล้วก็ผลไม้ตามฤดูกาล ส่วนเมนูนี้ก็เด็ดสุดครับภูเขาไฟลาวาขนมปังปิ้งกรอบกับน้ำแข็งเกล็ดหิมะโรยด้วยผงโอวัลตินราดด้วยนมข้นไมโลบอลนะครับ ที่เด็ดที่สุดก็ต้องอันนี้ครับบิงชูมะม่วงน้ำแข็งเกล็ดหิมะรสนมเข้มข้นเสิร์ฟพร้อมวิปครีมไอศครีมเลือกได้ตามชอบครับและก็มะม่วงนี่เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ที่ใช้มะม่วงทั้งลูกนะครับก็เรียกว่าสุกหวานพอดีในวันที่นำมาขายนั่นเองครับ และก็ยังมีอีกหลายอย่างครับที่อร่อยแต่ละเมนูหน้าตาดีครับแต่ราคาถูกครับต้องมาลองนะครับกับร้านคำหวานเปิดทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนครับ ครั้งต่อไปเราจะไปตะลุยร้านเด็ดกันที่ตลาดเลียบด่วนรามอินทราครับตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดดังที่สุดและมีของกินเด็ดๆมากที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองไทยและร้านไหนจะเด็ดที่สุดต้องติดตามกันครับ
ไทยทึ่ง